คนวันเสาร์ค่ะใน7วันข้างหน้าของคุณจะเจอเรื่องไหนบ้างนะคะหยิบให้3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ ไพ่การเปลี่ยนแปลงนะคะ ใบที่2ค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะใบที่3ค่ะ เดอะสตาร์ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ใน7วันข้างหน้าของคุณนั้นคุณมีเกณฑ์เรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนที่นอนนะคะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนงานหรืออาจจะมีงานอะไรที่แปลกใหม่กว่าเดิมหรือเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วง7วันนี้นะคะและคุณอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางด้วยค่ะซึ่งเป็นการเดินทางระยะใกล้นะคะและเป็นการเดินทางที่ก่อให้เกิด ความ แรงบันดาลใจใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะหรือว่าในเรื่องของการลงทุนทำให้คุณเนี่ยได้ ในเรื่องของ การเงินที่ดีขึ้นนะคะก็ขอให้คนวันเสาร์ทุกคนค่ะโชคดีกันค่ะถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ